โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินวันละ 400 บาท เข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ จากการที่เราเนี่ยดูวิดีโอนะครับผ่านแอปพลิเคชันในส่วนของ TikTok นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้นะครับจะมาสอนในหัวข้อ 2 หัวข้อหลักๆ เลยนะครับ ก็จะเป็นการหาเงินนะครับวันละ 400 บาทนะครับ และก็สอนวิธีการถอนเงินนั่นเองนะครับ จากแอปพลิเคชันนี้นะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตามผมได้ทุกขั้นตอนเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ และก็ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับในส่วนของแอป TikTok เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตามผมได้นะ โอเค ถ้าเกิดใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับบนหน้าจอมือถือท่านผู้ชมเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะที่ผมชี้ไปนะครับสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยกดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของคำว่าลิงก์นะครับ ตรงลิงก์สีฟ้าเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงลิงก์สีฟ้าได้1ทีเลยนะครับ กดเข้าไป1ทีเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะพาเรานะครับเด้งเข้าไปสู่หน้าต่างของเบราว์เซอร์นะครับหรือหน้าต่างของ Google Chrome นะหรือว่าถ้าเกิดใครที่กดเข้ามาแล้วนะครับ มันไม่เด้งขึ้นมาหน้าต่างประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองกดลิงก์แล้วก็กดเข้ามาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีแก้นะครับสำหรับใครที่กดลิงก์เข้ามาแล้วมันไม่ขึ้นนะ โอเค ถ้าเกิดมันขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับ ใครที่มีแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยก็ไม่ทำการไม่ต้องจำเป็น ต้องดาวน์โหลดเหมือนผมนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่จะไม่เคยเล่นในส่วนของแอป TikTok มาก่อนนะครับ ยังไม่มีบัญชีในส่วนของแอป TikTok มาก่อนเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตามผมได้นะ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเงินนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยกดลิงก์เข้ามานะ ก็กดคัดลอกรหัสได้เลยนะครับ เพื่อที่จะ เอารหัสที่เราคัดลอกเนี่ยไปวางในส่วนของหน้ากิจกรรมนะ กดคัดลอกรหัสเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นในส่วนของดาวน์โหลดแล้วก็เข้าร่วมตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งทีเลยพอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันเนี่ยก็จะให้เรานะครับทำการเลือกนะครับ ว่าเราเนี่ยจะทำการดาวน์โหลดต่อที่ไหนนะครับ เราก็เลือกในส่วนของ Google Play Store นะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็มาทำการดาวน์โหลดหรือว่ามาติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะ ซึ่งมันก็จะบอกในส่วนของกิจกรรมหรือว่ารายละเอียดที่มันจะหมดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ยังไม่ทำการเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นได้นั่นเองนะครับ ก็รีบๆเลยนะ โอเคนะครับ ก็กดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ โอเค กดเปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยกดเปิดเข้ามานะครับ มันก็จะมีวิดีโอต่างๆนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะดูได้นะ ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ทำการลงทะเบียนนะครับ หรือว่าทำการสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะ ซึ่งการสมัครนะครับจะมีผลนะครับต่อการที่เราเนี่ยเล่นในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายอีกทีนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทำการสมัครก็กดเข้ามาตรงมุมขวาล่างตรงฉันนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นในส่วนของ โปรไฟล์นะครับ หรือว่าบัญชีที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทำการสร้างนะครับ เพื่อนๆก็ทำการสร้างอะไรให้เรียบร้อยนะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยสร้าง Account อะไรต่างๆ เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งต้องย้อนไปก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ สร้าง Account นะครับซึ่งการสร้าง Account เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ มีอายุนะครับต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะเล่นกิจกรรมนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยสร้างในส่วนของ Account หรือว่า สร้างบัญชีขึ้นมาเนี่ยมันก็จะให้เรานะครับเลือกในส่วนของอายุนะเราก็เลือกเป็นปีคศอะไรก็ได้นะครับที่มันให้เราเนี่ยมีอายุมากกว่า 18 ปีนะเพื่อที่จะเล่นในส่วนของแอปพลิเคชันนี้หรือว่ากิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาหลายคนนะว่าทำไมผมไม่มีที่ใส่รหัสเชิญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับในส่วนของตัวนี้นะโอเคนะครับหลังจากเพื่อนๆเนี่ยทำการลงทะเบียนหรือว่าทำการล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดมาตรงกิจกรรมได้เลยนะครับตรงมุมบนที่ผมชี้ไปนะกดเข้าไปตรงเหรียญตรงนี้หนึ่งทีเลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะพาเรานะครับเด้งเข้าไปสู่หน้าต่างของกิจกรรมนะซึ่งถ้าเกิดผมพูดวกไปวนมาต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยจริงๆด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามานะครับในส่วนของหน้ากิจกรรมนะถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่นะครับมันก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับการที่เราเนี่ยเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับมันก็จะมีที่ให้เรานะครับทำการป้อนรหัสอ้างอิงนะครับเพื่อจะได้รับในส่วนของ1บาทนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับการที่เราเนี่ยกดลิงก์เข้าไปเลยนะครับที่ผมให้คัดลอกรหัสนะแล้วเพื่อนๆก็รหัสที่ผมให้คัดลอกเนี่ยมาวางตรงรหัสเชิญนะครับเพื่อที่จะ กดส่งนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของ1บาทเนี่ยฟรีไปเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะได้1บาท2บาท3บาทเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แอปนี้นะครับการเชิญเพื่อน1คนเนี่ยจะได้รับ80บาทเนี่ยก็อาจจะมากกว่านั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับโอเคนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่เนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับในการใส่ในส่วนของรหัสอ้างอิงนะเพื่อจะได้รับเงินในส่วนตัวนี้นะการที่เราเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับการที่เราดูวิดีโอนะครับเราก็จะสามารถที่จะได้รับเงินเนี่ยด้วยนะครับการที่เราเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับแล้วมาดูวิดีโอเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยได้รับในส่วนของเหรียญนะซึ่งเหรียญตัวนี้การดูวิดีโอ10นาทีนะครับเราก็ได้รับเหรียญเนี่ย400นะการดูวิดีโอครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของ 1,400 เหรียญนะครับซึ่งเหรียญตรงนี้นะครับเนี่ยผมก็จะมาอธิบายให้ฟังเลยนะครับ ตรงเหรียญนะครับเพื่อนๆนะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับที่ ไม่เคยเล่นในส่วนแอปพลิเคชันนี้นะครับแล้วก็ทำการใส่ในส่วนของรหัสอ้างอิงไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะหาเหรียญได้นั่นเองนะ เราต้องรู้ในส่วนของประเภทของเราก่อนนะครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใช้ใหม่หรือว่าเป็นผู้ใช้เก่านะครับถ้าเกิดเป็นผู้ใช้เก่าเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าต่างเหมือนผมนะมันก็จะไม่มีนะครับที่ใส่ในส่วนของรหัสอ้างอิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะจำแนกได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใช้เก่าหรือผู้ใช้ใหม่ถ้าเกิดเป็นผู้ใช้ใหม่เนี่ยมันก็จะมีที่ใส่ในส่วนของรหัสอ้างอิงนะครับก็ถ้าเกิดเข้าใจแล้วนะครับการที่เราเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับการที่เราดูวิดีโอผ่านแอปพลิเคชันในส่วน TikTok เนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญนะซึ่งเหรียญที่เราได้รับนะครับก็จะได้มาจากการที่เราเนี่ยดูวิดีโอนะครับถ้าเกิดครบ 10,000 เหรียญเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแลกได้นะครับแล้วเงินก็จะมารวมกันตรงนี้นะหวังว่าน่าจะไม่งงนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการใส่ในส่วนของรหัสอ้างอิงหรือว่าทำการใส่ในส่วนของ อะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับ วิธีการนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ที่สามารถที่จะหาเงินได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ แต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้เก่าผู้ใช้ใหม่นะครับ มันก็จะมีในส่วนของตรงเชิญตรงนี้นะเราก็สามารถที่จะกดเชิญได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นในส่วนของคัดลอกลิงก์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดคัดลอกได้1ทีนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเชิญเพื่อนนะครับ แล้วจะได้รับเงินยังไงนะอย่างที่ผมให้เชิญไปนะครับ แล้วเพื่อนๆคัดลอกรหัสเสร็จแล้วเนี่ยก็เอารหัสที่เราเนี่ยคัดลอกนะครับ ไปให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดนะครับ ผ่านลิงก์ของเรานะ แล้วเพื่อนๆของเรานะครับ ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเสร็จเนี่ย จากนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนๆนะครับใส่รหัสเชิญหรือว่าใส่รหัสอ้างอิงของเราเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสทันทีนะครับ เมื่อเพื่อนของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบนะ เราก็ได้รับ 10 บาทนะครับ เมื่อเพื่อนของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบนะ 10 บาทแรกเนี่ยได้มาจากการที่เราเนี่ยเชิญเพื่อนนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับพอเพื่อนๆของเรานะครับเล่นในส่วนของแอป TikTok 10 นาทีทุกวันทุกวันนะครับ เป็นเวลา 3 วัน 7 วัน 14 วันเนี่ยเราก็จะได้รับ 18 บาท 22 บาท 30 บาทเนี่ยตามลำดับนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้เข้าใจอีกทีนะครับ ถ้าเกิดเราเอาลิงก์นะครับที่เราคัดลอกนะครับ ซึ่งลิงก์ของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ยไปเพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดตามลิงก์ของเรานะครับ แล้วพอเพื่อนๆดาวน์โหลดตามลิงก์ของเราเนี่ยแล้วเราก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกในส่วนของรหัสเชิญของเรานะ ซึ่งรหัสเชิญตรงนี้นะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยของเราเนี่ยใส่เข้าไปนะ พอเพื่อนๆของเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆของเรานะครับที่เราเชิญเนี่ยเขาเล่น TikTok นะครับเป็นเวลา 10 นาทีทุกวันทุกวันนะครับเป็นเวลา 3 วัน 7 วัน 14 วันเนี่ยเราก็ได้รับ 18 บาท 22 บาท 30 บาทเนี่ยตามลำดับเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้โดยรวมๆแล้วเนี่ยการเชิญเพื่อน 1 คนเนี่ยจะได้รับ 80 บาทเนี่ยก็ถือว่าจริงนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ อยากจะถอนนะครับหรือว่ามียอดเงินนะครับที่สามารถที่จะถอนได้นะ ในส่วนของกิจกรรม ส่วนที่2นะครับที่ผมจะมาสอนนะครับก็จะเป็นการที่ถอนเงินนะครับเข้าสู่ในส่วนของ True Money Wallet นะครับแล้วก็กดไปตรงถอนตรงยอดเงินด้านล่างได้เลยนะครับ ก็กดไปตรงถอน1ทีเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปตรงถอนนะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของเงินนะครับที่เราเนี่ยมีนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะถอนเท่าไหร่นะมี 15 บาท 60 บาท 100 บาท และก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ 400 บาทเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ มียอดเงินนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ698 บาทนะครับ ผมก็ถอนได้แค่ 400 นะ แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ แล้วเราก็มาถอนในวันต่อไปนั่นเองนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะถอนได้หมดทีเดียวนะ จะถอนได้แค่ครั้งละ 400 นะครับ ถ้าเกิดใครที่มีเกินนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาถอนได้วันหลังก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็เลือกจำนวนเงินนะครับ ผมขอเลือกในส่วนของทั้งหมดนะ มันก็จะเขียนกำกับบอกเราอีกรอบนะครับ ว่าการที่เราถอนนะครับ ก็จะยอดสูงสุดก็คือ 400 บาทต่อวันนั่นเองนะครับ ก็กดถอนได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับกดถอนเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เรานะครับผูกเบอร์ในส่วนของ True Money Wallet ของเรานะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ทำการผูกเนี่ยเพื่อนๆก็ผูกไปได้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆผูกเสร็จเนี่ยก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับ กดถอนเงินปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะให้เราเนี่ยยืนยันอีกรอบนะครับ ว่าการที่เราเนี่ยกรอกข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ หรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ย ระบบเนี่ยจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากรอกเบอร์ในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันถูกต้องแล้วเนี่ยเรากดยืนยันได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการถอนนะ การที่เรากดคลิกไป1ทีนะครับ เงินก็จะเข้าตอนนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองให้ดูแล้วกันนะ กดยืนยันเพื่อถอนนะครับ กดปุ๊บนะครับ จากนั้นเนี่ยก็รอสักครู่นะครับ แล้วเงินก็จะเข้าเลยนะครับ ในส่วนของ True Money Wallet นะ เห็นไหม มีข้อความเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถอนปุ๊บเนี่ยก็คือเงินเข้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันละ 400 เนี่ยก็ถือว่าได้จริงนะครับสำหรับใครที่สายเชิญเพื่อนสายฟรีเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองที่จะเข้ามาเล่นกันได้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนเนี่ยกดถอนไปนะครับ ตรงยอดเงินของเราเนี่ยก็จะถูกตัดไปนะ ซึ่งก็ตัดไปนะครับในส่วนของ 400 บาทนั่นเองนะครับ แล้วเงินที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะถอนได้ในวันหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็จะไม่หายไปนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะ ตรงยอดเงินของเราเนี่ยก็จะลดไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปกิจกรรมให้อีกทีนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ เห็นไหมผมก็ได้รับเงินมาอีกแล้วนะครับ 18 บาท ก็ได้มาจากการที่เราเนี่ยเชิญเพื่อนๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยเชิญเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะได้สามารถที่จะได้รับเงินนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะ ในส่วนของกิจกรรมเชิญเพื่อน 1 คนเนี่ยจะได้รับในส่วนของ 80 บาทนะครับ ก็ต้องเชิญเพื่อนที่ไม่เคยเล่นในส่วนของแอปพลิเคชันนี้มาก่อนนะครับ ก็คือเพื่อนๆที่ไม่เคยดาวน์โหลดในส่วนของแอป TikTok มาก่อน และก็ไม่มีบัญชีในส่วนของแอป TikTok มาก่อนนะครับ แล้วเราเชิญไปนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดแล้วก็สมัคร Account มานะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่รหัสอ้างอิงของเรานะครับ แล้วการที่เพื่อนๆนะครับที่เราเนี่ยเชิญมานะครับ แล้วเขาเล่นนะครับในส่วนของแอป TikTok นะครับเป็นเวลา 10 นาทีทุกวันทุกวันนะครับ เป็นเวลา 3 วัน 7 วัน 14 วันเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของ 18 บาท 22 บาท 30 บาทเนี่ยตามลำดับเลยนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยการเชิญเพื่อน 1 คนเนี่ยก็จะได้รับ 80 บาทเนี่ยก็คือว่ายืนยัน confirm นะครับว่าสามารถที่จะได้รับจริงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนที่เราเชิญเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูในส่วนของ User ได้นะ ซึ่งการที่เพื่อนๆทำภารกิจนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของตัวนี้นะ ซึ่งส่วนมากผมเชื่อเลยนะครับ ว่าอาจจะไม่มีคนทำนะเห็นไหมก็ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้อะไรนะ ส่วนมากก็จะได้มาจากการที่ เราเนี่ยเชิญมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่สายเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะอาจจะได้เปรียบหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำการหาในส่วนของเหรียญเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาเหรียญเนี่ยผมก็สอนไปแล้วนะครับ ในส่วนของหลายคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะกลับไปย้อนดูคลิปต่างๆ ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของสลิปนะครับว่ามันเข้ายังไงนะครับ แล้วจะมีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีค่าอะไรต่างๆ หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือสลิปนะครับที่ได้ทำการถอนไปก็คือเวลา5โมง ไม่ใช่ดิประมาณบ่ายโมงนะครับ ผมก็เบลออะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งถอนไปวันที่ 14 กุมภานะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 กุมภานะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ก็ถอนไปนะครับ 400 บาทนะครับ เราก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้นะ ซึ่งมันก็จะบอกเวลานะครับกำกับอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็จะไม่มีการหักค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะได้รับในส่วนของ 400 บาทเนี่ยเต็มเลยนะครับ ไม่มีการหัก 100 บาท หักค่าโอนค่าอะไรนะครับ ไม่มีเลยนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของระบบเติมเงินเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูมาถึงขนาดนี้นะครับ ยังไม่ทำการเล่นเนี่ยก็รีบๆเล่นเลยนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ฟรีนะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยมันมีวันหมดอายุนะครับ ก็เดือนมีนานะครับ ก็กุมภามีนาก็เหลืออีกประมาณ 1 เดือนพอดีนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาลองเล่นกันได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของแอปนะครับTikTok นะครับ ดูวิดีโอยังไงให้ได้รับเงินนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูนะ ถ้าเกิดผมพูดตรงไหนไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขอบคุณด้วยกันนะครับ ที่เข้ามาดูขอบคุณครับ